WASD ทุกคนรู้จัก ทั้งโลกรู้จัก แต่คนที่จะรู้โดยสัญชาตญาณก็คงจะเป็นชาวเกม ตัวอักษรแค่4ตัวที่ลึกซึ้งกว่าปุ่มบนคีย์บอร์ด เพราะกับบางคนมันคือความเป็นและความตาย นี่ไม่ได้ดราม่านะ ถ้ากดไม่ถูกคือเกมได้เลย สี่สหายนี้ได้เป็น basic ในการควบคุมสลับเกมในตลาดเป็นจำนวนมาก แต่มันเริ่มได้ยังไงกัน สวัสดีเราชื่อพลัตตี้ และเราก็เคยเล่นเกมด้วยปุ่มลูกศรมาก่อน เจ้าสี่ตัวที่อยู่ตรงขวามือของคีย์บอร์ดนั่นแหละ แต่ขอบอกก่อนว่านั่นก็ตอนเราเด็กมากๆเลย รูปภาพมันเลยดูง่ายกว่าตัวอักษรรกตาบนแป้นพิมพ์ ขอย้ำว่านั่นคือความคิดจากสมัยเด็กๆ พอโตขึ้นมาเราก็ใช้ WASD ตามชาวบ้านเขา ด้วยเหตุผลอะไรนั้นไม่สำคัญ เพราะวันนี้เราจะมาหาอีกเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นไอ้สี่ตัวอักษรนี่กัน เราขอย้อนกลับไปในยุค 90 อีกครั้ง ช่วงเวลาที่ 3D กำลังบูมขึ้นมา แน่นอนว่าทีมพัฒนาจำนวนมากก็รีบจับกระแสนี้กัน และอย่างที่รู้ๆก็คือเกมอย่าง Doom Wolfenstein แล้วก็เกมที่พยายามก๊อป2เกมที่ว่าได้โหมใส่ PC ถ้าตอนนี้ใครกำลังคิดว่า WASD มันเกิดขึ้นได้ก็เพราะ FPS เราบอกเลยว่าคิดถูกแล้ว เพราะหนึ่งในเกม FPS Dungeon Crawler ที่มีผลต่อ4ปุ่มนี้มากที่สุดก็คือ Quake ทว่า Quake ไม่ได้ตั้ง option มาให้กด WASD ให้เดินแต่แรกเลย ในยุคนั้น FPS ถึงแม้จะมีการควบคุมผสมเมาส์กับคีย์บอร์ดแล้ว มันก็ยังไม่ฮิตกันเท่าไหร่ เนื่องจากบางค่ายก็ดันเอาการเลื่อนเมาส์ขึ้นลงเป็นการเดินหน้าถอยหลังไปตามลำดับ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ การใช้คีย์บอร์ดล้วนเลยเป็น Master Race อยู่ในตอนนั้น เหตุผลก็คือมันยังไม่มีการมองขึ้นมองลง ลองดูตอนที่เราเล่น Doom ในคลิป Headshot ได้ มันก็ใช้เวลาไม่นานหรอกที่ทำให้ยุคซ้ายหันขวาหันหมดไป ในปี 1994 Bungie ทีมที่ทำเกม Halo นั่นแหละ ได้ปล่อยเกมที่ชื่อมาราธอนออกมา และอย่าได้ตกใจไปถ้าจะบอกว่ามันเป็นเกมที่ลงเฉพาะเครื่อง Mac และตามที่ได้เกริ่นไป ความพิเศษของมันก็คือมันมองขึ้นลงได้ หรือถ้าเรียกตามเทคนิคก็คือ Free Look ซึ่งก็คือการกวาดเมาส์เพื่อมองรอบๆ นวัตกรรม ฝั่ง PC ก็ไม่ต้องน้อยใจไป เพราะแค่ 2 วัน ไม่ผิดหรอก 2 วัน ก็มีเกมที่พัฒนาจาก engine ของ Doom ออกมา ชื่อว่า Heretic ที่เอาระบบนี้มาใช้บ้าง และทีมพัฒนาอีกมากก็เอาไปใช้ต่อๆกัน กราฟิกสามมิติในยุคนั้นยังถือว่าใหม่มาก และมีอะไรให้ทดลองอีกเยอะแยะ จนมาถึงปี 1996 ที่ Quake ออกมา มันเป็นเกมที่หลายๆ คนให้การยอมรับว่าได้ใช้รูปทรงสามมิติกับทุกสิ่งอย่างได้เป็นเกมแรก แต่แล้วทำไม Free Look ถึงยังไม่สร้างมาตรฐาน WASD ขึ้นมาล่ะ ก็คงเป็นเพราะมันยังไม่มีความจำเป็นขนาดนั้น แต่ Quake นี่แหละที่มาเปลี่ยนมัน เพราะ Quake มี multiplayer และมันก็ประสบความสำเร็จมากจนมันเกิดขึ้นเป็นทัวร์นาเมนต์ และเพื่อให้ได้เป็นที่หนึ่งผู้เล่นก็ต้องปรับปรุงการควบคุมจำนวนมากเพื่อให้มันสะดวกสบายที่สุด มาทำความรู้จัก Thresh หรือ Dennis Fong ชายผู้ชนะรางวัลอันดับหนึ่งจากทัวร์นาเมนต์แรกของ Quake และสิ่งที่พาเขาขึ้นมาได้ก็คือ WASD ทว่ามันไม่ใช่เขาหรอกที่คิดค้นมันขึ้นมา น้องชายของเขาต่างหาก ต้องบอกว่าเริ่มแรกเขาเองก็เป็นสายคีย์บอร์ดล้วนเนี่ยแหละ จนกระทั่งเขาได้มาประลองฝีมือกับน้องชายที่ใช้เมาส์คู่คีย์บอร์ด และเขาก็ต้องแพ้ให้กับเทคนิคสุดประหลาดนี้ แน่นอนว่าคนระดับฝีมืออย่าง Thresh ก็คงยอมไม่ได้ เขาจึงหันมาจับเมาส์และคีย์บอร์ดบ้าง แล้วอะไรเป็นเหตุผลให้เขาใช้ WASD ล่ะ ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่าความสะดวกหรอก หรือจะบอกว่า ergonomics ก็ไม่แปลก ลองวางมือที่คีย์บอร์ดดูสิ แล้วจะพอนึกออก แต่ไม่ใช่ว่าสี่ตัวนี้คือ Thresh นึกออกเลยทันที เขาได้ทดลองกับอีกหลาย ๆ ตัวอักษรอย่าง ASDX SZXC หรืออะไรที่มันอยู่ฝั่งซ้าย ๆ ไว้ ซึ่งมันก็เป็นประโยชน์ดีถ้าจะไปกดปุ่มอย่าง Control Spacebar หรือ Shift และสุดท้ายมันก็มาจบที่ WASD นั่นแหละ ทว่าการถกเถียงเรื่องปุ่มมันไม่ได้จบแค่นั้น ยังมีคนอีกเยอะที่ยังคงถกเถียงพูดคุยถึง layout ที่ดีที่สุด ที่เด่นๆอีกชุดเลยก็คือ ESDF และที่ F มันก็เป็นปุ่มแม่สำหรับการพิมพ์ดีดอะนะ ใครได้เรียนน่าจะเข้าใจ อีกเหตุผลที่ทำให้ ESDF ดังก็คงเป็นเพราะพระเจ้าแห่ง Steam อย่าง Gabe Newell ก็ได้เลือกใช้ 4 ปุ่มนี้ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ตลกดีเมื่อเกมอย่าง Half-Life เกมที่ Valve พัฒนามาจาก Engine ของ Quake ด้วย ช่างบังเอิญจริง ๆ เลือกที่จะใช้ WASD มาตั้งแต่โรงงาน ซึ่งมันก็ต้องกลับไปขอบคุณ Thresh นั่นแหละ ที่สร้างอิทธิพลให้กับทีมงาน แล้วก็กลับมาขอบคุณ Valve อีกที ที่ทำให้ทั้ง 4 ตัวนี้ได้เป็นมาตรฐาน ถึงแม้ว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักแหละนะ เพราะถ้าย้อนกลับไป เราเองก็ยังใช้ปุ่มลูกศรอยู่เลยกับ Counter Strike เวอร์ชันแรกๆ ไม่รวมปุ่มแปลกๆที่ค่ายอื่นๆอยากลองเชิงอีกนะ และนั่นก็คือประวัติศาสตร์ของสี่สหาย WASD ปุ่มควบคุมมาตรฐานสากลของทุกวันนี้ มาเล่าให้เราฟังกันด้วยนะว่ามีใครใช้ปุ่มอื่นกันหรือเปล่า หรือใครที่ใช้จอยก็ไม่ต้องน้อยใจหรอกนะ ทางใครทางมันอยู่แล้ว เอาล่ะ ก็มีแค่นี้ อย่าลืมกดติดตามพวกเรากับสาระน่ารู้ ที่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้กับ Rareboicity ไว้เจอกันในคลิปหน้า